วันที่ ชาวพุทธทั้งหลายนิยมมาทำบุญ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลใกล้จะเข้าพรรษา ชาวพุทธก็นิยมจะนำเทียนพรรษาก็ดี ผ้าอาบน้ำฝนก็ดีมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ถ้าเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราก็มี ข้าวตอกเป็นอาหารพื้นถิ่นมาถวายแก่พระสงฆ์เป็นสิ่ง
มีความสำคัญเกี่ยวกับพระอ่า พวกเราชาวพุทธยังไงคะ
เป็นวันวันอาสาฬหบูชาก็เป็นวันที่ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ระลึกถึงพระอัญญาโกณฑัญญะคือพระสงฆ์รูปแรก ที่ได้มีดวงตาเห็นธรรมแล้วก็พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเราทั้งหลายก็ได้มาทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชาก็ได้เวียนเทียนก็ได้ถวายภัตตาหารได้ฟังธรรมเพื่อที่จะยังประโยชน์คือกายวาจาใจของเราให้สำเร็จให้ชาวพุทธได้ทำบุญเมื่อทำบุญเข้าวัดแล้วก็จะได้ ได้ มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนารู้ดีรู้ชั่วรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดสิ่งใดควรทำไม่คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คือเป็นพราหมณ์ที่คอยรับใช้พุทธเจ้ามีโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเมื่อแสดงแล้วพระโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเมื่อได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วจึงได้ขอบวชในทางพระพุทธศาสนาจึงเกิดเป็นพระสงฆ์รูปแรกของพระพุทธศาสนา
อ่า มารีอยากทราบว่าประวัติความเป็นมาของวัด อาสาฬหบูชาค่ะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
วันอาสาฬหบูชาก็เกิดขึ้นณชมพูทวีปตั้งแต่สมัยพุทธกาล ตั้งแต่สมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ สาเหตุที่ไปที่มาของวันอาสาฬหบูชาก็คือหลังจากที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงโอวาทธรรมก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คือเป็นพราหมณ์ที่คอยรับใช้พระพุทธเจ้ามีโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเมื่อแสดงแล้วพระโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเมื่อได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วจึงได้ขอบวชในทางพระพุทธศาสนาจึงเกิดเป็นพระสงฆ์รูปแรกของพระพุทธศาสนา ทีนี้วันอาสาฬหบูชาก็เป็นวันที่ ชาวพุทธทั้งหลายนิยมมาทำบุญ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลใกล้จะเข้าพรรษาชาวพุทธก็นิยมจะนำเทียนพรรษาก็ดีผ้าอาบน้ำฝนก็ดีมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ถ้าเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราก็มี ข้าวตอกเป็นอาหารพื้นถิ่นมาถวายแก่พระสงฆ์เป็นสิ่งเสริม
แล้ววันอาสาฬหบูชามีความสำคัญเกี่ยวกับพระอ่า พวกเราชาวพุทธยังไงคะ
เป็นวันวันอาสาฬหบูชาก็เป็นวันที่ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ระลึกถึงพระอัญญาโกณฑัญญะคือพระสงฆ์รูปแรก ที่ได้มีดวงตาเห็นธรรมแล้วก็พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เราทั้งหลายก็ได้มาทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชาก็ได้เวียนเทียนก็ได้ถวายภัตตาหารได้ฟังธรรมเพื่อที่จะยังประโยชน์คือกายวาจาใจของเราให้สำเร็จให้ชาวพุทธได้ทำบุญเมื่อทำบุญเข้าวัดแล้วก็จะได้ ได้ มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนารู้ดีรู้ชั่วรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดสิ่งใดควรทำไม่ควรทำ
แล้วเราสามารถเชิญชวนบุคคลภายนอกให้มา ทำบุญได้เรียนรู้กับวันพวกนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
อ่า ก็ ง่ายๆเลยอันดับแรกก็ อ่าสมัยนี้เทคโนโลยีโซเชียลหรือโทรศัพท์เราสามารถที่จะเห็นผ่านโทรศัพท์ได้บางครั้งปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้ดูข่าวเราก็สามารถเห็นผ่านโทรศัพท์เราสามารถกดเข้าไปดูว่าวันสำคัญในแต่ละหนึ่งปีเนี่ยมีวันอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น วันวิสาขะวันมาฆะวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาออกพรรษาเทศกาลทอดกฐินเราก็สามารถดูในปฏิทินก็ได้หรือว่าในสื่อโซเชียลก็